การใช้ยางรถยนต์ร่วมกับการต่อท่อ พี วี ซี เข้าหากันแบบนี้ เราจะใช้ยางรถยนต์ มัดไปที่ท่อ พี วี ซี ทำให้รอยต่อของท่อ พี วี ซี แน่นขึ้น เราจะทำแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เลฟทีช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะมาแนะนำวิธีการต่อท่อ พี วี ซี และเราจะใช้ยางรถยนต์ร่วมด้วยในการมัดเพื่อให้รอยต่อสนิทขึ้นและแน่นขึ้นทำแบบนี้ง่ายๆ และวิธีการพันยางรถยนต์เข้ากับท่อ พี วี ซี เราทำแบบนี้ง่ายที่สุด เพียงระวางยางรถยนต์เข้าไว้แบบนี้ครับ และทำการพันดึงให้แน่น วิธีการจบนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับง่ายๆ ดึงให้แน่นที่สุดเพื่อให้ท่อ พี วี ซี ติดกันแน่นๆเลยครับ เมื่อเราจะจบอย่าเพิ่งจบนะครับทำแบบนี้โดยการนำเชือกนะครับหนึ่งเส้นมาวางโดยการพับเป็นเงื่อนแบบนี้ครับ นำยางรถยนต์พันเข้าไปหนึ่งทบครับ และ นำยางรถยนต์สอดเข้าไป ในรูเชือกแบบนี้ครับ เห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเรากระตุกเชือกแรงๆเลยครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้แบบนี้เห็นไหมครับเสร็จแล้วเราดึงออก เห็นไหมครับยางรถยนต์จะเป็นปมอยู่แบบนี้ถ้าเราอยากให้แน่นขึ้นเราก็ดึง แต่เราจะต้องไว้หางเห็นไหมครับหางก็จะเป็นแบบนี้แล้ววิธีการเอาออก เรามาดูก่อนว่า ท่อ พี วี ซี เราแน่นหรือเปล่าแน่นตึกเลยเห็นไหมครับแล้ววิธีการนำออกก็ง่ายๆเรามีหางอยู่นะครับเราดึงออกเลย เห็นไหมครับง่ายหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับทำอย่างไรนะครับเมื่อเรามียางรถยนต์แล้ววิธีการมัดไปที่ท่อ พี วี ซี นะครับเราจะวางยางรถยนต์ไว้แบบนี้ และทำการมัด ดึงให้แน่นที่สุด นี่ครับ ดูกันจะๆเลยนะครับ และรอบสุดท้ายนะครับ มาดูกัน เราจะนำเชือกนะครับ ทำบ่วงไว้แบบนี้หรือทำหูไว้นะครับ เอานี้จับไว้ แล้วมัดยางรถยนต์ หูของเชือกตรงนี้เห็นไหมครับ เราจะนำปลายข้างหนึ่งนะครับ ของยางรถยนต์ใส่เข้าไปนี่ครับผมดึงออกมาให้เห็นชัดๆเห็นไหมครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับ เราทำการกระตุกนะครับ กระตุกเชือกแรงๆ เห็นไหมครับเนี่ย ยางรถยนต์นะครับก็จะมาพับอยู่ข้างนี้หนึ่งข้างและมีหูอยู่เห็นไหมครับเสร็จแล้วเราก็ดึงเชือกออกได้เลย นี่ครับเป็นวิธีมัดนะครับท่อ พี วี ซี ให้แน่นปึกแบบง่ายๆโดยที่ดึงไม่ออกเห็นไหมครับ นี่ครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำนะครับถ้าเราจะถอด เราก็ดึง เห็นไหมครับออกแล้วง่ายมาก